สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube Facebook ทุกคนวันนี้กลับมาพบกับ F กันอีกแล้วกับช่องนี้ Saranya.ffi วันนี้มาหน้าเปลือยกันเลยไม่ได้แต่งหน้ากันเลยวันนี้ไม่ได้มาเห่อของไม่ได้มาเปิดกระเป๋าอะไรทั้งสิ้นแต่จะมาอัปเดตเรื่องผิวหน้ากันคือเรื่องสิวๆในสัปดาห์ที่4นั่นเอง แต่อาจจะนานไปนิดนึงเนาะกว่าจะขึ้นสัปดาห์ที่4เพราะว่าเอฟมีติดเรียนติดอะไรบ้างช้าไปนิดนึงยังไงก็ขออภัย ได้ที่เอฟได้บอกไว้คลิปตั้งแต่คลิปที่แล้วเนาะที่มาอัปเดตผิวหน้ากันว่าอาทิตย์นี้จะเป็นอาทิตย์สุดท้ายที่เอฟจะมาอัปเดตเรื่องสิวเพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเอฟจะพักการใช้ยารักษาสิว1อาทิตย์เพื่อพักให้หน้า ได้พักผ่อนจะทาแค่แบบครีมกันแดดอะไรออกไปจากบ้านแต่จะ เลิกใช้พวก BENZEC Differin หรือยาแต้มสิวอะไรพวกนี้ถ้ามีสิวปะทุอะไรก็จะแต้มแค่เล็กน้อยจะไม่ใช้จริงจังเหมือนทุกวันทาก่อนนอนอะไรประมาณนี้จะเลิกใช้ไป1อาทิตย์นะจ๊ะ วันนี้เอฟก็จะมาอัปเดตสภาพผิวหน้าให้ดูกันในอาทิตย์ที่4ที่ใช้ยารักษาสิวว่ามันเป็นยังไงเอฟก็ได้ขึ้นให้ดูทางตอนต้นไปแล้วรูป before after ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรแต่รูปที่เห็นที่มีสิวขึ้นทางด้านนี้ คือมันอันนี้มันเป็นสิวจากฮอร์โมนคือตอนนี้เอฟมีประจำเดือนอยู่มันก็เลยขึ้นสิวตรงนี้มา สิวตรงนี้ เป็นสิวฮอร์โมน ตอนนี้ก็รักษาอยู่เห็นไหมคะเปล่งมากจะปะทุออกมาแล้วคือทายาแต้มสิวทุกวันเลยเพื่อให้มันปะทุออกมาอาจจะเกิดทิ้งรอยก็จะพยายามไม่แกะเพราะกลัวจะทิ้งรอยเอาไว้ ก็เป็นประมาณนี้นอกนั้นก็สิวก็ไม่มีมีรอยดำเหมือนเดิมแต่ที่สังเกตเห็นถ้าใครสังเกตในรูปจะสังเกตว่ารอยดำมันลดลงแล้วนิดนึงแต่ก็ไม่ได้แบบลดลงหายขาดอะไรมานี้แต่มันก็ลดลงแล้วนิดนึง นะจ๊ะวันนี้เอฟก็จะมาอัปเดตสภาพผิวหน้าแล้วก็จะมาอัปเดตผลิตภัณฑ์ที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้สำหรับหน้าเทปเป็นสิวว่าเอฟใช้อะไรในทุกๆวันใช้อะไรออกไปนอกบ้านใช้อะไรทาไปเรียนมหาลัยนะจ๊ะเดี๋ยวเอฟมาอัปเดตให้ดูกันเริ่มอย่างแรกกันเลยก่อนเลยนะจ๊ะ คือเอฟก็ทา BENZEC เหมือนเดิมทา BENZEC เหมือนเดิมอันนี้ทา BENZEC เหมือนเดิม คือทาตอนเช้าทิ้งไว้ 15-20 นาทีแล้วไปล้างออกด้วยโฟมล้างหน้าส่วนตอนเย็นก็ทา 15-20 นาทีล้างออกแล้วก็ คือทาทิ้งไว้แล้วไปล้างออกตามปกติเหมือนเดิม คือ BENZEC ตัวนี้นะจ๊ะ พอใช้ตัวนี้เสร็จล้างหน้าออกเสร็จ ตอนกลางคืนเอฟก็ทาตัวนี้ทิ้งไว้ ข้ามคืนเหมือนเดิมคือทาทิ้งไว้ข้ามคืน แต่ก่อนเอฟจะทาตัวนี้เพียวๆเลย คือทาอย่างเดียวแล้วก็นอนจะไม่ทาอะไรเพิ่มลงไปเลย สังเกตได้ว่าพอเอฟทา2ตัวเนี้ย แล้วผิวหน้ามันดูแห้งมาก มีวันหนึ่งเอฟแต่งหน้าไปเรียน คือหน้าลอกเป็นขุยแบบน่าเกลียดมาก คือลอกเป็นแผ่นลอกเป็นขุย แล้วพอล้างหน้าสังเกตถึงความชุ่มชื่นของผิวเลยว่ามันหายไป พอล้างหน้าเสร็จหน้าตึงมาก เอฟก็แบบงงว่าไม่ใช่คนหน้าแห้งอะไรขนาดนั้น แบบตึงแล้วลอกเป็นขุยเลย เอฟก็เลยไปหาในเน็ต เขาบอกว่าการใช้ยารักษาสิวทำให้เกิดหน้าแห้งแล้วหน้าเป็นขุย ต้องหาอะไรมาบำรุงรักษาหน้าทาหน้าหามอยเจอไรเซอร์อะไรประมาณนี้มาเพื่อให้หน้าดูชุ่มชื้น เพราะว่าถ้าใช้ยาสิวอย่างเดียว อาการแบบ ลอกเป็นหน้าแห้งอะไรเงี้ยมันเกิดขึ้นแน่นอน เอฟก็เลยไปหาผลิตภัณฑ์ในการทาเพื่อให้หน้าดูชุ่มชื่นอยู่ตลอดเวลาเพื่อไม่ให้หน้าแห้ง เพราะมันเป็นขุยแล้วมันน่าเกลียดมาก เอฟก็เลยก่อนที่เอฟจะลง Differin เดี๋ยวนี้นะคะ ก่อนที่เอฟจะลง Differin เอฟจะลงเป็นเจ้าตัวนี้ ซึ่งไออันเนี้ย ตัวผลิตภัณฑ์น่ะมันมาในซอง ซึ่งเป็นซองสีทองทองหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นราคา 35 หรือ 39 บาทนี่แหละ เอฟจำไม่ได้แล้ว ขอโทษด้วยนะคะ เอฟลืมแล้วไม่ได้เก็บซองมันไว้ยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกัน
ราคานะ
ยังไงเดี๋ยวเอฟขึ้นรูปให้ดูก็แล้วกันนะจ๊ะว่าลักษณะเป็นซองลักษณะทรงขวด
มันเป็นยังไง
เป็นซองขอบทองทองขวดสีขาวๆ เป็น เมือกหอยทาก เป็นเกี่ยวกับเมือกหอยทากค่ะ เดี๋ยวเอฟขึ้นรูปให้ดูเนาะ คือมันเป็นซองมันบีบยากก็เลยมาบีบใส่ขวดเนี้ย แล้วก็ปั๊ม เวลาจะใช้คือปั๊มลงใส่มือ แล้วก็วนๆที่มือ แล้วก็ทาลงไปให้หน้าชุ่มๆเลย ทาทิ้งไว้ เสร็จปุ๊บ พอทาทิ้งไว้ให้มันซึมลงผิวหน้าไปแล้วมันซึมไวมากตัวนี้ดีมาก พอทาตัวนี้แล้วเอฟรู้สึกว่าหน้าชุ่มชื่นขึ้นตื่นมาแบบหน้าเด้งหน้าใสหน้าแบบชุ่มชื้นอะแบบอาการแห้งอะหายไปเลย ไม่มีอาการแห้งเกิดขึ้นเลย พอเอฟทาตัวนี้เสร็จปุ๊บ เอฟก็จะเอา Differin ทาตาม ทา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 ให้ทั่วหน้า เสร็จแล้วปุ๊บ
จาก
เอฟใช้ยาตัวนี้ ซึ่งเอฟบอกว่าเอฟจะซื้อ scagel มาลองใช้ดูในเน็ตที่เขาบอกมันหายไวขึ้น เอฟไป scagel ตัวนี้เอฟไปซื้อมาในราคา
ซึ่งซื้อมาใน
149 บาท ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าผิดยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกัน ซึ่งเอฟไปซื้อมามันเป็นแพ็คคู่ ช่วงนั้นมันเป็นโปรโมชั่นซื้อ1แถม1อ้อราคาติดอยู่ตรงนี้ 185 บาท ราคา 185 บาท ซึ่งเอฟไปซื้อมามันอยู่ในช่วงซื้อ 1 แถม 1 เอฟก็ออกมาใช้แล้วหลอดหนึ่งแต่ยังใช้ไม่หมด เอฟรู้สึกถึงผลลัพธ์ของมันคือรอยดำลดลงไวจริงๆ อย่างที่เขาบอกไวกว่าเจ้าตัว
ลง
Hiruscar ตัวนี้จริงๆ ลดลงไวกว่า ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยเนื้อสีมันจะไม่ได้ใสเหมือน Hiruscar แต่มันจะเป็นเนื้อสีขาวๆ แต่ซึมไว เหมือนพอๆกัน ซึมไวพอๆกันเนี่ยก็ใช้ตัวเนี้ยทาทับลงไปอีกทีนึง
เพื่อ
แล้วพอตื่นมาหน้าก็ชุ่มชื้นเหมือนเดิมไม่ได้ทำให้หน้าแห้งหน้าอะไร แล้วก็รอยดำลดลงไวจริงๆอันนี้เอฟขอบอกเลยเอฟสังเกตผลมาคือถึงยังใช้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแค่อาทิตย์เดียวยังใช้ไม่ได้เท่าไหร่แต่ก็สังเกตเห็นว่ารอยดำมันลดลงจริงๆเอฟใช้ตัวนี้ ก็คือก่อนนอนเริ่ม step แรกเลยก่อนนอนเอฟก็จะ ทาตัวนี้ก่อนทาให้หน้าชุ่มชื้น เสร็จปุ๊บเอฟก็จะเอา Differin ทาตาม พอ Differin เสร็จปุ๊บก็เอาตัวนี้ลงเพื่อลดรอยดำ ก่อนนอนจะเป็น3 step แบบนี้ทุกๆวัน คืออาทิตย์ที่ผ่านมาทั้งที่จะเป็นอย่างนี้ทุกๆวัน และเอฟก็เริ่มสังเกตเห็นว่าหน้ามันไม่ลอกไม่แห้งเหมือนแต่ก่อน พอล้างหน้าเสร็จหน้าก็จะไม่แห้งและหน้าก็จะชุ่มชื้น แล้วก็รอยดำอะไรอย่างเงี้ย ก็จะลดลงหลังจากที่ใช้ scagel นะจ๊ะ ส่วนสิวที่มันปะทุขึ้นมาอย่างเงี้ยเอฟก็ยังคินดาเอ็มตัวนี้อยู่ใช้แต้มลงไปเพื่อให้สิวมันแห้งและให้มันหลุดร่อนออกมาง่ายนอกบ้าน
ออกไปขึ้น
เอฟจะทาตัวนี้ เป็น OLAY white radiance UV whitening lotion ซึ่งเป็นมีสารกันแดดรวมอยู่ด้วย SPF 19 UVA UVB ซึ่งเป็นตัวนี้ เอฟใช้ตัวนี้ทาซึ่งมันดีมากอ่ะ มันเป็นโลชั่นแล้วทาแล้วซึมลงบนหน้าไวมาก เอฟจะทาก่อนแต่งหน้าทุกครั้งเพราะมันมีสารกันแดด ไม่ต้องทา อะไรให้ยุ่งยากหลายๆครั้ง คือทาครีมแล้วมันก็มีกันแดดอยู่ด้วย ดีมากตัวนี้ อันนี้ไปซื้อมาจากเซเว่น ไม่แน่ใจราคา ไปหาดูก็ได้นะคะที่เซเว่นมีขาย แต่ไม่แน่ใจราคาไปแล้วไปซื้อมาตั้งนานแล้ว คือมันเป็นโลชั่นที่ดีมากกลิ่นก็หอมเอฟปลาบปลื้มมากเอฟใช้อยู่ตัวเดียวเลยตอนเนี้ย เอฟใช้พอทาตัวนี้เสร็จปุ๊บ ถ้ามี สิวอะไรเงี้ย เอฟก็จะเอายาแต้มลงไป แต่ถ้าไม่มีก็ปล่อยมันผ่านไป แล้วก็พอทาตัวนี้เสร็จปุ๊บ เอฟจะทาตัวนี้ scagel จะทา scagel ซ้ำลงไปบน โลชั่นตัวนี้ คือทาตัวนี้เสร็จปุ๊บ เอาตัวนี้ ทาทับลงไป เสร็จแล้วก็ลง BB ลง CC อะไรแล้ว แต่รองพื้นอะไรก็ลงไปเลย ออกนอกบ้านได้เลย ซึ่งเทพบอกว่าเอฟใช้ยารักษาสิวแล้วหน้าแห้งใช่ไหมก่อนนอนเอฟใช้ตัวนี้นะคะ แต่ออกจากบ้านไปมีช่วงที่หน้าแห้ง ครีมเทพทาก่อนออกจากบ้านตัวนี้เลยค่ะ
ก็คือตัว
NIVEA CREME ซึ่งด้านในเป็นแบบนี้ ด้านในเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นเนื้อขาวๆ แบบนี้ ซึ่งเห็นเนื้อขาวๆแบบนี้เนี่ย เป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ ซึมลงผิวไวมาก หายไปแล้ว ซึมลงผิวไวมากแล้วพอสัมผัส พอเอานิ้วสัมผัสเนี้ย มันชุ่มชื้นมาก ลงทาลงบนแม่ คืออันเนี้ยเอฟไม่ได้ทาทั่วหน้า เอฟจะพา เอฟมันจะแตกแค่เพราะแบบช่วงเนี้ย เนี่ยมาถึงตรงเนี้ย เนี่ยแค่พอช่วงเนี้ยมันจะตึง มันจะแตกแบบเป็นขุยเป็นแผ่นมาก เอฟจะทา เอฟจะแตะปุ๊บแล้วก็ทาลงไปแค่พอช่วงเนี้ย ทาลงไป คือพอทาเสร็จปุ๊บสังเกตเห็นได้เลยว่า คือ มัน เนี่ยค่ะ เอฟจะทาเนี้ย ทาลงไปอย่างเงี้ย แค่เฉพาะช่วงเนี้ย สังเกตเห็นได้เลยว่าขุยหรือความแห้งความแตกอ่ะ มันหายไปเลย แล้วมันก็จะแบบพอจับหน้ามันจะดูชุ่มชื้นขึ้น และไอ้ที่แตกอ่ะหายไปเลย ครีมตัวเนี้ยดีมาก อันนี้ไปซื้อมาจาก Lotus Express แถวบ้าน ในราคาจำไม่ได้เหมือนกันน่ะ มันเป็นที่โลตัสอะไปดูได้เลย มันเหลือตลับเดียวพอดี ตลับสุดท้ายพอดี แบบ โชคดีมากเลยอะ เขาบอกว่าเป็นแนว NIVEA CREME ครีมบำรุงผิวที่มีมอยเจอไรเซอร์เข้มข้นให้ความชุ่มชื้นผิว ลดจุดสัมผัสแห้งกร้านและป้องกันรอยแตกบนผิวหนัง พอเอฟอ่านปุ๊บ เอฟหยิบเลย มันเป็นสิ่งที่เอฟต้องการอยู่พอดี แล้วมันเป็นราคาย่อมเยา ราคาไม่ถึง100บาท ตลับนี้ราคาไม่ถึง100บาทนะคะ ที่เอฟไปได้มาราคาไม่ถึง100บาท คือทาแล้วหน้าหายแห้งหายแตก หายเป็นขุย คือแต่งหน้าไปเรียนแล้วหมดปัญหาหน้าขุยไปเลย ซึ่งดีมาก นะจ๊ะ ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของเอฟก็ใช้อยู่แบบนี้เลย เดี๋ยวเอฟมาสรุปให้ฟังเนาะว่า มาสรุปให้ฟังอีกทีว่าเอฟใช้อะไรแรก
อย่าง
BENZEC เอฟใช้ทาตอนเช้าก่อนออกนอกบ้าน 15-20 นาทีทิ้งไว้แล้วไปล้างออก ก่อนนอนทา 15-20 นาทีทิ้งไว้แล้วไปล้างออก ส่วนในส่วนที่2ก่อนเข้านอนสิ่งเทปทาคือสิ่งแรกเป็น snail เมือกหอยทากตัวนี้ ทาเสร็จปุ๊บลง Differin ซ้ำ พอลง Differin เสร็จลง scagel ตัวช่วยลดจุดด่างดำเสร็จ นอนตื่นเช้ามาหน้าชุ่มชื้นไม่แห้ง แล้วก็สังเกตเห็นผลคือจุดด่างดำลดลง ส่วน step ที่3ก่อนออกจากบ้านเอฟจะทาตัวนี้ Olay เสร็จปุ๊บ ลง scagel ลดจุดด่างดำ ลง NIVEA CREME ในส่วนที่มันแตกระแหงลอก แล้วก็แต่งหน้าตามปกติออกนอกบ้านส่วนถ้ามีรอยสิวที่เป่งอย่างนี้
ส่วน
สิวเริ่มอักเสบปะทุขึ้นมานิดหน่อย เอฟก็ยังใช้คินดาเอ็มตัวนี้ตัวเดิมอยู่ เพราะมันดีมาก ทาแป๊บเดียวแห้งหลุดหายสบายใจมากนะคะ อ่ะ นี่ก็คือ3 step ง่ายๆของเอฟในการใช้ชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะก่อนนอนก่อนออกจากบ้าน หรือทาทิ้งไว้แล้วไปล้างออกทั้ง3ส่วนที่เอฟได้เล่าไปเป็นสิ่งที่เอฟทำอยู่ทุกวันนี้นะจ๊ะเพื่อรักษาผิวหน้าตัวเองก็ผลที่เห็นก็คือหน้าชุ่มชื่นขึ้นไม่แห้งไม่แตกแล้วในการทายารักษาสิวแก้ในส่วนนั้นได้รอยดำลดลงหลังจากใช้ scagel เห็นผลดีค่ะเอฟขอแนะนำใครที่มีงบประมาณย่อมเยาก็ไปซื้อตัวนี้มาใช้ดูแต่ถ้าใครบอกว่าใช้ Hiruscar แล้วมันลดไวกว่าอะไรเงี้ยก็ใช้ Hiruscar ไปได้เพราะว่ายาพวกเนี้ย คือเอฟแนะนำว่ามันขึ้นอยู่กับสภาพผิวเราไม่ใช่เอฟใช้ตัวนี้ดีแล้วเพื่อนๆจะใช้ตัวนี้ดีตามเอฟได้หมดเอฟอาจใช้ตัวนี้ดีเพื่อนอาจจะใช้ ตัวอื่นดีเอฟใช้ scagel ดีเพื่อนอาจจะใช้ Hiruscar ดีมันก็แล้วแต่ผิวหน้าเราเอฟใช้ยารักษาสิวหน้าเอฟแห้งแต่บางทีเพื่อนบางคนใช้ยารักษาสิวแล้วหน้าไม่แห้งไม่แตกไม่ต้องใช้ครีมบำรุงอันนี้มันก็แล้วแต่สภาพผิวหน้าของคนเรานะคะก็เอฟก็จะมาว่าอาทิตย์นี้ก็จะมาอัปเดตเรื่องผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการรักษาสิว ทั้งหมดประมาณนี้นะคะก็ที่ได้บอกไปก็เอฟจะอาทิตย์หน้าเอฟจะพักหน้า1อาทิตย์จะไม่มาอัปเดตผิวหน้าให้ดูกันเนาะเดี๋ยวหลังจากอาทิตย์หน้าไปถ้าเอฟมีเวลาเอฟก็จะมาอัปเดต อาทิตย์ต่อไปให้ดูเรื่อยๆพอเอฟรักษาสิวมาครบ1เดือนแล้ว ถ้าอัพบ่อยๆเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นความแตกต่างอะไรมากมายยังไงเรื่องสิวเอฟจะอัปเดตอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงแบบเห็นได้ชัดอะไรเดี๋ยวเอฟจะมาอัปเดตต่อเนื่องเนาะส่วนเรื่อง YouTube ช่องนี้เอฟก็ยังมีอัปเดตข่าวสารอยู่บ่อยๆเรื่องคือเรื่องเมคอัพเรื่องอะไรก็ยังมีกันอยู่ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมกันในอาทิตย์นี้ เอฟก็มาเล่าประสบการณ์ภายใน1เดือนที่รักษาสิวเนาะอันนี้ก็เป็นอาทิตย์สุดท้ายของเดือนที่เอฟรักษาสิวมาครบ1เดือนก็มีพัฒนาการจากสิวเห่อก็สิวหายจากรอยดำตอนนี้รอยดำก็ลดลงจากการใช้ยาสิวผิวหน้าแห้งกร้านก็ชุ่มชื้นขึ้นผลลัพธ์ที่เอฟได้ก็ดีขึ้นเอฟก็ยังจะใช้ผลิตภัณฑ์พวกนี้ต่อไปเพื่อรักษาผิวหน้าของเอฟให้มันดีขึ้นและหายเป็นปกตินะจ๊ะยังไงก็ผลิตภัณฑ์ที่เอฟบอกไว้เดี๋ยวเอฟจะ เขียนและ เขียนโพสต์ไว้ทางด้านล่างเนาะใครสนใจก็ไปหาซื้อมาใช้กันได้ถ้าใครที่เป็นสิวแล้วก็ ส่วนใครมีคำถาม คอมเมนต์อะไรก็เชิญลงข้างล่างใต้ description บอกได้เลยเดี๋ยวจะมาตอบให้หรือใครมีคำแนะนำหรือคำติชมอะไรเกี่ยวกับวิดีโอก็เม้นบอกเอฟได้เอฟก็จะคอยปรับปรุงไปเรื่อยๆเนาะ ยังไงเดี๋ยววิดีโอนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะกับการอัปเดตผิวหน้าสิวแล้วก็วิดีโอหน้าจะเป็นวิดีโออะไรยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้กับติดตามเอฟกันด้วยเนาะเอฟก็มี Facebook Fanpage กันแล้วนะจ๊ะชื่อเดียวกับ YouTube ช่องนี้เลย Saranya.ffi มี Twitter และก็ Instagram ด้วยใครถนัดช่องทางไหนไปคุยเป็นเพื่อนกันได้ไป follow ไปกดไลค์กันได้นะจ๊ะใครถนัดช่องทางไหนก็เข้าไปคุยกันได้ แล้วเอฟก็ขอฝาก YouTube ช่องนี้ด้วยอย่าเพิ่งลืมกันเนาะยังไงใครเข้ามาชมกันแล้วก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะทางด้านล่างเลย เพื่อเป็นกำลังใจให้เอฟทำวิดีโอต่อไปเนาะ พอเอฟก็ถึงทำวิดีโอก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้นะที่นี้เลยแล้วกันเนาะก็ ยังไงวิดีโอนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยววิดีโอหน้าเอฟจะมาพูดถึงเรื่องอะไรก็คอยติดตามชมกันด้วยยังไงวิดีโอนี้ก็ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย